ตอนนี้นะครับเวลา 3:04 นะครับ เรากำลังจะไปที่งานของ Pocari Run ปี 2025 นะครับ เรียกว่าเป็นงานวิ่งที่ง่วงมากเลยตอนนี้ นี่ครับผมบรรยากาศงาน
จุดพยาบาลหลักบริเวณจุดปล่อยตัวตรงนี้ จะมีทีมแพทย์ medical จะบอกเลยถูกต้องนะครับจุดที่2ครับจุดปฐมพยาบาล2อยู่บริเวณเต็นท์ใหญ่ใกล้เวที
โอ้ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
แดดมันแรงใช่ไหมตอนนี้
แดดมันแรง
โอ้
ไปด้วยค่ะ
น้องเมดน้องเมดครับน้องเมด น้องเมดเลยครับ
น้องเมด
เดินก็เจ็บ
ฝากกระเป๋ามาตรงไหนอ่ะนี่จ้ะเขาฝากกระเป๋ามาตรงไหนอ่ะข้างหน้าเลยจ้ะ
แม่บ้านเราไปไหนแล้วอะ
มาแล้วค่ะแม่บ้าน เขาถามน่ะ
เหรอ
เขาถามว่าแม่บ้าน
แม่บ้านเราไปไหนแล้วแม่บ้าน นี่ครับเดี๋ยวครับงาน
ไม่เคยออก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น
เราใช้ซูนโตโหมด
ยังไม่กดสตาร์ทเลย
ครั้งแรกค่ะ ยังไม่ถึงเส้นไงไม่ถึง อ๋อเขาแค่เข้าบล็อกเฉย
บล็อกเวลาเข้าบล็อกเดียวจะเป็นบล็อกเดียวถ้าเข้าสองบล็อกอะ
บล็อกบล็อก
ถ้าเกิดสามอะ
บล็อกบล็อกบล็อก
Do not start if you cannot make the time at 4:10 for 21 kilometers.
ติดตามสู้นะพี่ตามติดตามนะฮะติดตามเจอกันที่เส้นชัยนะครับ ในรายการ YouTube ของเรา เดี๋ยวไปติดตามเขาลงแล้วเที่ยงนี้ก็ลงเลยได้
Adventure start here
Adventure start here.
ระวังเนินสะดุด ระวังเนินสะดุด
ไม่จริงถ้าเกิดเราสะดุดตะเกียบมันจะหล่อมากเลยนะ
เอาวะล่ะ
เออ
หนูถ่ายให้ปะล่ะ
สักเดือนหนึ่งไม่เอาสักเดือนหนึ่งไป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 
ถ่ายให้สะดุดแล้ว
เอาเดี๋ยว
เห็นกล้องก็ ไปนะครับ สวัสดีครับผม แจ็ค เหนื่อยไหมคะ
<laughs> ไปเรื่อยๆจ้า
เมื่อยแล้วไอ้มืดแล้วอุ้ย
อะไรเนี่ย
รถติดรถติด อุ้ยมืดอ่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กิโลที่
เออใช่ต้องอย่างนี้แหละ เที่ยวไหนพี่ยังไม่โลนึงเลย
ผูกเชือกรองเท้า
โอ้โห อยู่ไหนวะโอ้ อีดิทมาแล้วฮะ
ตอนนี้เราอยู่กิโลที่ ไม่ถึงกิโล
ไปต่อค่ะ
ไปกันต่อกัน
ไปกันต่อ
เต้นหนึ่งอัน
วิ่งวิ่งหล่อๆวิ่งหล่อๆไปพี่โอ้โห นี่เขาเตรียมตัวมาดีจริงๆครับ งานนี้นะฮะ2 ชั่วโมงมี
กล้องดีว่ะ
ก็ประมาณ 3.3 ครับ
อะไรอะคะ
ชั่วโมง
<laughs> นึกว่าเพชร
ไอ้ pace 3.3 มันคือ pace easy ของเรา
อ๋อ คิด
กูเหนื่อยอ่ะ
งานเป็นไงบ้างคะ
งานดีงานดีครับผมงานดีก็เป็นน้ำงานอะไรนะชื่ออะไรนะ
โพคารี่
โพคารี่โพคารี่
น้ำที่มันแบบ
ไอออนดิงไอออนดิง
เอออะไรสักอย่าง
สรรพคุณมีอะไรบ้างนะครับ แก้รักษาโรค
<laughs> หยอดตาได้
หยอดตาได้ เวลาสดกินไหมก็สดคืน
แบรนด์เขาดีๆก็ทำเขาเสียหมด
ดีดีดีครับดีครับ นึกไม่ออกครับผม ที่เรากลับมาแล้ว
เจอ FC ของ Market Place นะฮะ
Market Place AV
คนนี้คนนี้คนนี้
Market Place AV
มาตั้งแต่ปีที่แล้วไหมคะพี่
คุณไม่อยู่ร้านแป๊บเดียวเอง
ทำไมอ่ะ
คุณณัฐกิจเขาติดสติ๊กเกอร์เต็มไปหมด
เนี่ย
หนูงงเลยร้านใครกันแน่
ไปเขาไม่ติดเองด้วยนะ
เหรอ
จริงป่ะ
ไม่ขอเหรอ
เนินสะดุด ระวังเนินสะดุด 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 ระวังเนินสะดุด
รู้แล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ <laughs> ยิ้มเดินสะดุดเหรอ ครับตอนนี้เราจะไปติดตามนักวิ่ง AV นะครับ ตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลยนะครับ ก็มีอยู่ข้างหน้านี้ครับนักวิ่ง AV นะครับ ก็ ตอนนี้เราเปิดช่อง OnlyFans ที่ไหนครับ
วิ่งกับ
มาดบล็อกบล็อก
วิ่งกับยิ้ม
วิ่งกับยิ้ม แล้วไงต่อครับ จบ
จบ
จบข่าว
โอ้ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เริ่มแล้วครับ
งานดีไหมคะ
ดีครับ แต่ละคนดีไม่ใช่
ไม่ใช่
งานรวมดีดีดี
ดี
นี่ดูไอดอลผมวิ่งนิ่งเลย
ไม่คุยเลย
ไม่คุยเลย
มันเหนื่อยมันไม่ได้นิ่ง นี่กะทำเวลาเท่าไหร่คะ
จริงๆ อยากให้จับสัก2 ชั่วโมงครึ่งครับ
โอ้สบายมาก ทำได้แน่นอนตามมา
ลุย
ลุย
อย่างตอนนี้เหนื่อย
โอ้ยตอนนี้2 โลแล้วค่ะ
นี่ครับฟังก์ชัน halfmarathon นะครับผม estimate คนข้างหลัง แค่นี้แหละจบแล้วพอละ
สวัสดีค่ะ อันนี้เราจากช่องอะไรนะคะ
มาเก็ตเป็น AV
ครับ
มาปีแรกปะคะ
ครับมาปีแรก
อ๋อปีที่แล้วไปไหนมา
ปีที่แล้วนอนครับปีนี้ก็น่าจะนอน
โอเค ครับที่มีลิงก์ไหมคะ
มีครับผม เราจะให้ดูก่อนโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
เสียลุกนะ
คือเราเป็นคนดีภาพลักษณ์เราเป็นคนดี
ตอนนี้เราอยู่โลที่อะไหรแล้วคะพี่แจ็ค
ไม่รู้ว่าดูไม่เป็นเหรอ
นาฬิกามันไม่ค่อยชัดอะพี่
ตาเราไม่ดีเปล่า
ดูดิไม่มีแสงเลย ออกมาแล้ว สว่างมาก
ตอนนี้เราอยู่กิโลที่ 2.5 นะครับผมกับงาน Pocari Run ปี 2025 นะครับ ก็เป็นงานที่ดีครับผม จบครับ
ค่ะ ถึงแล้ว จุดน้ำนะครับ จุดแรกจ้าเอ๋โอ้
ดี
โพคาริเต็มเลย
กินแล้วสดชื่นเลยเนี่ยดิ
โอ้มีแต่โพคาริเลยค่ะ
โพคาริค่ะน้ำนะคะ
น้ำดื่มดีมากนะครับผมนี่ ต้องกิน 2 แก้วนะห้ามกินเกินวัน2แก้วครับผม
แล้วเรายังมีทีม medical วิ่งกับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะทีม medical
เรียกใช้บริการได้นะคะ
ค่ะ มียาทำใจไหมคะ
ต้องช่วยตัวเองค่ะ <laughs> อย่าทำใจ เจอกันค่ะ
พี่แจ็คอะไรนะคะ Market Place สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยยังคะ
ยังได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ
วันนี้เอาเท่าไหร่ดีคะ
สักประมาณ2:50แล้วกัน
โอ้สองครึ่งปะ
ช้าๆโอ้ไม่ไหวค่ะเมื่อคืนนอนน้อยแต่นอนนะ
มาทุกปีไหมคะ
มาปีที่2แล้วค่ะ
โอ้ยติดใจ
ปีที่แล้วก็ลง half ติดใจ
เขาบังคับใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ติดใจจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้เยอะค่ะชอบ
วิวก็จะสวยนิดนึงนะ สองข้างทางก็เป็นป้าย เป็น barrier แล้วก็ข้างหน้าโรงพยาบาลราม สวัสดีครับ
อันนี้ดีนะครับผมตอนนี้เราอยู่ข้างๆคลองเวนิสนะครับเป็นเวนิสของกรุงเทพนะครับก็บรรยากาศเราได้สูดโอโซน ตามธรรมชาติ กลิ่นอารมณ์เหมือน เรานอน จิบน้ำเก๊กฮวย
ขี้อะครับพี่
ได้กิน
โลที่3ก็มีน้ำ
น้ำดีน้ำดีครับผมสดชื่นราดหน้าเลย
ได้เท่านี้แหละ
ไม่ได้เหนียว เป็นไงบ้างฮะ
มาใส่หมดวะ
เหนื่อยไหมคะ สู้ๆนะคะ เพเซอร์มาเดินเหรอคะ หรือมันเร็วไป
เพจอยู่ค่ะเร็วไป
เพเซอร์3 ชั่วโมงครึ่ง
ไม่ได้มันต้องวิ่งให้ช้าแก
แซงแล้วนะบ๊ายบาย
ไปเลยค่ะหนีไปค่ะ เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
เอาไม่จ็อกขึ้นเหรอคะ จ็อกขึ้นเนินนี่คะโอ้โห เขาเดินกันไหมสองคนนี้จ็อกขึ้นเนินครับเนี่ย
นู่นต้องเอาคนนู้นคนนู้น
โอ้โหนี่เดินไม่ได้นะไม่ได้ฮะไปฮะ ไปเร็วฮะ
จริงเหรอนู่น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 คุณสรภูมินู่น
ไปแล้วฮะ
เราอยู่กับนักวิ่ง AV นะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือ
ภารกิจตามหาผู้โชคดี แรก
ดึงไม่ออก
400,000 เยน
ตอนนี้บนสะพานอากาศเป็นไง
อากาศดีชนปัก
ไปกันต่อ
ยังไม่ได้10 โล
แสบตาค่ะแสบตาค่ะ
ฮัลโหล
เหนื่อยยังคะนางฟ้า
อ๋อนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวจะเสกให้พลังจงสถิตอยู่กับตัวคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เอาน้ำ
ห้องน้ำพร้อม และโพคาริยัง ฉ่ำเหมือนเดิม อันนี้มาเก็บเพชรค่ะ
มาเก็บเพชร AV
มาเก็บเพชร AV ค่ะ
ตายแล้ว
อันนี้
อีก3ตัวนี่ ทิ้งผมเลย
เดี๋ยว
แสบตาโว้ย
โอ้ยข้างหลังเสียงดังเลยเว้ย
เอ้ย
ตอนนี้กลายเป็นหนอน
ไปช็อตตูดนะพี่ หยอกหยอกหยอก
โอ้ไม่น่าคิดไม่เลย
จะถ่ายแงใช่ป่ะ จุกกู้ช่างภาพแซวแซว ได้ได้ได้ หุยมันถ่ายอยู่พี่ เหนื่อยไหมคะ น่ารักมากเลย สู้ๆนะคะ
ช่องนี้ช่องอะไรครับ
Market Page ค่ะ
ไม่ใช่ดิ Running Story Jack ดิ
โอ้โห Running Story Jack
ผู้ติดตามเป็นหมื่นแล้วนะ
อ๋อฮะ
อันไลค์ประมาณ100,000
เย้ครับ
เดี๋ยวเราอยู่กับข้างหน้านะเฟิร์นสุพรรณารีนะครับ
ไหน
นี่ข้างหน้านี่น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นไป น้องเฟิร์นต่อไป
เฮ้ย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 
ทำไมวิ่งตรงเนี้ย
อยู่กับพวกเนี้ย เหนื่อยยัง
ค่ะนึกว่าทำไมอะไรนะ
เหนื่อยยัง
ยัง
เราอยู่กับช่อง Market Page AI ค่ะ
Market Page
เฟิร์นก็คือพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เหนื่อย
ร้อนอ่ะ
ร้อนไหม งานเขาจัดไม่ดีใช่ไหมเลยร้อน
อากาศหรือเปล่า
เราสำอะไรครับพี่บอ
ว่าเสาร์นี้ไปปะเนี่ย ว่าเสาร์นี้ไปปะ
ส
วัสดีค่ะ
เหนื่อยยังคะ
นิดๆค่ะ
เพิ่งจะ โอ้ยจะกำลัง7 โลแล้ว สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะสู้ๆเหมือนกันค่ะ
ลืมตามไปดูที่ช่อง
นึกให้ออกนึกให้ออก
แจ็ครันเนอร์
แจ็ครันเนอร์
Running Story Jack
Running Story Jack ค่ะ
Running
นี่ค่ะคนนี้ค่ะ
ครับผมช่องที่มีสาระ
ไม่มี
ประโยชน์
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะพี่
สู้ๆนะคะ เธอเธอ เธอ เหละเลย กิโลที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กิโลที่เท่าไหร่แล้วครับ
8ค่ะ ดูเอาดิค่ะพี่
80นะครับ
80ค่ะ
ครับผม จบครับ
Running Jack Story เหนื่อยยังคะ
เหนื่อยแล้วนิดนึงค่ะ
สบายมาก มาทุกปีเลยไหมคะ
ไม่ค่ะเพิ่งปีแรก
ว้าว ชอบไหมคะ
ก็เพิ่งรู้ว่าเนินเยอะ
สู้ๆค่ะ
สู้เหมือนกันค่ะ
Adventure start here สู้ๆนะคะทุกคน โอ้โหซิ่งกันมาก ถ่ายไปเรื่อยเลย ไม่เห็นนะ สาวๆซิ่งกันมากเลยค่ะ ไปต่อ เราจะวิ่ง ตอนนี้เราอยู่กิโลเมตรที่ 9 แล้วนะคะ ใกล้ถึงจุดกลับตัวแล้วมั้ง จะวิ่งไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นก็เริ่มกลับตัวกันมาเยอะแล้วนะ
สู้ครับ
ไปตามหาพี่แจ็คกันนะฮะ อยู่ไหนไม่รู้ อย่าเดินเยอะค่ะ2 ชั่วโมงครึ่งรออยู่
ไป
มีสตาฟคอยบอกทาง ไม่ใช่บอกให้หลบรถ โหยมะนาวเก่งอ่ะ ก็ยังหาพี่แจ็คไม่เจอนะ ในที่สุดเราก็ตามหาเขาจนเจอนะฮะ เจอเขาละ ทางนี้
อ๋อ ซ้อมหัน
โลที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กิโลที่9 9 9
กลับตัว
กลับใจ
ไม่ต้องกลับออกไปเถอะ
กลับบ้าน
<laughs> สู้ๆค่ะ กำลังจะกลับตัวแล้วฮะ ทรงดีค่ะตรงนี้ มองหาอะไรฮะ
หาหมี
นี่หาร้านเราปะเนี่ย ฮะ
โอ้เปิดไฟด้วย
ธรรมดา
โอ้โห
ไม่ตาม
เป็นไงบ้างฮะ
ตามพลาด
เอาแล้ว
ตามพลาด
จะค้างอยู่เลย
ไหวปะเนี่ย
บูลลี่อะไรผมเนี่ย ชนไปวะ
จะค้างอยู่ข้างใน
แน่นๆเลยวันนี้แน่นๆเลย
โลที่ไหนแล้วคะ
10เฮ้ย10เองเหรอ อยากวิ่งสัก50
10.80กำลังจะกลับตัวแล้วของจริง
10 โลเครื่องยังไม่ติดนะ
อย่างนี้เป็น vlogger เหรอขายชีวิตเลยเหรอ
ของแจ็ค จะมาแข่งกับช่องติงไก่ สวัสดีค่ะ เหนื่อยยังคะ
ไปได้เรื่อยๆค่ะ
อะไรนะช่องพี่แจ็คอะ Running Jack Story อะไรสักอย่างหนึ่งไปดูด้วยนะคะ ลงเลยวันนี้9 โมง กลับตัวค่ะกลับตัว
เพราะเขาไม่ตัดแล้วไง วางแล้วเขาลงเลย
ตัวแล้วกลับตัวแล้ว สดชื่นไหมคะ
สดชื่น ไม่รู้สึก
เซเซ
จะหลงทาง
ไปค่ะไปกันต่อ โอ้โห สุดยอดใส่ใจรายละเอียด เราอยู่กับ ช่างภาพที่มือโปรที่สุดในจักรวาลฮะ ระวังนะฮะ ระวังกลวยข้างหน้า โอ้เหนื่อยไหมฮะ
ธรรมดานี่ครบกลางละ
โลที่อะไรคะ
ตอนนี้โลที่3ครับผม ทางหน้าอยู่นี่ กินน้ำหน่อยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะชนก่อนชนก่อน
ชนคนครับ
ชนคน
อันนี้ดีกินแก้แห้งครับ ถ้าใครมาที่งานวิ่งออรินะครับแถวนี้ก็มี สิ่งยั่วยวนใจเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะแก้แห้งได้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ากินแล้ว แห้งไม่หาย เดี๋ยวทำวิธีให้มันหายนะมัดอันนี้คือวิธีนะครับคือถ้ากินทางปากเราไม่หายราดหน้าเลยครับ
เตรียมนี้เลยเนี่ย
รอด
ยะถา
ยะถาเอ๊มีผลไม้ด้วย
ไป easy ละ
ไป
หมดพลังละ
อุ้ย
ตี 4แล้ว
หัวเราะแรงเหนื่อยไหมคะ
สนุกค่ะหิว
ช่องพี่แจ็คค่ะเอ้า สวัสดีค่ะ
ไม่เหนื่อยแต่หิวข้าวมากเลยอ่ะแบบ
เราอยู่กับ ช่องเลยนะช่องเลยนะ
กินแตงโมก่อนไหม
Market Place AV
ช่องอะไรนะ Marketplace AV
Market Place AV
อะไรนะ
Marketplace AV
AV นี่ย่อมาจากอะไรนะคะ
AI หรือเปล่า
AI AI
เอาไป
ไปกันต่อ
กันต่อนะคะทุกคน
ทุกคน โดนบังคับมาเหรอคะ
ไม่เลยค่ะเต็มใจมากเลยค่ะ จริงๆตั้งใจไป10 โลค่ะ
อ๋อ
ใช่
โดนชวนมาวิ่ง 21ใช่ไหมคะ
มีคนแกล้ง ตอนนี้ใช่
อ๋อแกล้งใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ ลำบากเลยสู้ๆนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็เราเดินทางมาทั้งหมด 14 กิโลนะครับ15 โลนะครับก็เหลืออีก 6 โลนะครับตอนนี้ก็ halfmarathon estimate บอกว่า จะจบประมาณ2ชั่วโมง24นะครับเราจะตั้งเป้าว่าจบเท่าไหร่ดี
2 ชั่วโมง 24
เดี๋ยว ไม่มีลดลงเลย2ชั่วโมง 19ไหม
ไม่ได้ ได้
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ มีคนรอเรานะฮะเราช้านิดหน่อย
เกือบตาย
สู้นะคะแงสู้ๆนะคะ
พี่แจ็คถือโอกาสอู้เหรอ
สู้ๆนะคะ ไอ้นะ
ถือโอกาสอู้เหรอ
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
นี่เราอยู่กับช่องอะไรคะ
เราอยู่กับ Running Story Jack นะครับผมเป็นช่องที่
ว้าว
สามารถเก็บเกี่ยวความไม่มีสาระ ความฟุ้งซ่านความไม่รู้เรื่องได้นะครับก็ ใครที่ขับถ่ายไม่ค่อยออกสามารถดูช่องนี้เราจะออกนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ดู
นี่นะครับ ติดวัณโรคไปแล้วหนึ่งคนนะข้างหลัง
ถ้าเกิด2 วันนะ
ตาย
ก็เป็น2โลก
ไปค่ะไปค่ะ สาระอยู่ตรง
โอ้ ฉีดหน้าได้ไหม
หน้าตึง ขอบคุณค่ะหน้า ไม่ยอมฉีดหน้าให้หนูอะ
ฉีดให้หน้าไหมฉีดให้หน้าเลย
ตึงมากแล้ว
โอ้เป็นไงครับ
อ้าว กล้องมันถ่ายเต็มไปหมดเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับนักวิ่งวันละโลก ถ้า2 วันนะครับ
2 โลก
แล้ว3 วันนะครับ
3 โลก
4 วัน
เข้าโรงพยาบาล
<laughs> แต่ตอนนี้เรา
โอ้ยโหช่างภาพ
ทำลืมล่ำเลยนะครับผม
โอ้
ช่างภาพจากที่ไหนนะครับผมค่ายไหนนะครับอันนี้
Action ค่ะ
Action ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่สบาย อาชิว
ไม่ทัน
ตอนนี้เราอยู่กิโลที่เท่าไหร่นะครับ
17 18แล้วค่ะ
นี่ครับ ทำดื่มโพคอรี่นะครับผม เรียกว่ามีทีมากเลย
ใช่ เยี่ยวจะแตกแล้วค่ะ
ครับ
กินน้ำจนเยี่ยวจะลาดแล้วค่ะ ไปกันต่อ
ต่อแล้ว ประมาณ300 เมตรสุดท้ายนะครับ อีก200 เมตรสุดท้าย ทำงานวิ่งดี
พี่เบสเซอร์สวีเปอร์ต้องมาอยู่สุดท้ายต้องมารับของแข่ง
คืออะไรวะ
เราจะจบเรื่องนี้ด้วยกันกับฤดูกาลนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
พูดไม่ออกเลยดิพูดไม่ออก
ตื้นตันใจเลย
ผมเชียร์ รับเหรียญนะคะ
รับเหรียญก่อน
ระบายความในใจ เขาบอกว่าวันนี้ลิเวอร์พูล
เกือบตาย
จะเลื่อนนะ เพราะว่าหิมะตกเลื่อนนะครับ ให้เวลาทำใจหน่อย
ได้เลยค่ะ
ถ้าไม่งั้นผมจะกลับพี่ฟาง
สวยมากเลย
พี่ฟางครับ ตอนนี้กำลังจะถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะ หนังสั้นหรือหนังยาวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ให้เข้ามาแล้วนะครับ 21 โลอย่าลืมนะ 21 โล รับเสื้อตามหมายเลขนะครับที่คุณ ลงทะเบียนไว้ไม่ใช่หมายเลขติดตามไซส์ น้องเอิร์ธมาแล้วนางฟ้านักวิ่ง
เอ้ย จะทำ sub 2 แม่งเกิน 11 วิ
L ครับ
สุดยอดสุดยอดอีกมาก
ครับ ไปเรียบร้อย
วันนี้แค่คุณตื่นครับ วันนี้คุณชนะใจ ตัวเองแล้วนะครับ นี่คืองานวิ่งแรกของปี 2000 ปี2025 2025
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหรือปี
พี่แจ๊ค
สวัสดีครับ
ในขณะที่เราจับ
ค่ะเขาเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ครับนะรันสุดาอีนะครับ
อุ้ยอันนี้ช่อง
หอม
ยูทูบเบอร์ชื่อดังใช่ไหมคะ
Market Place AV
ตอนนี้ถ่ายไปลง
ถ่ายไปลง
ได้รับคัดเลือกลง
เรื่องลง Market Place AV นี่นะครับสุดานะครับที่ดาดอยที่ผอมมาก เล่นวาย